เวลาในวันนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วก็พอดีในช่วงนี้ผมเลยเพิ่งเพิ่งขออนุญาตขอเรียนแจ้งให้ท่านกัลยาณมิตรนะครับท่านลูกศิษย์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับพอดีในช่วงนี้ผมกราบขออนุญาตของดแจกผ้ายันต์ก่อนนะครับที่เป็นแบบย้อนยุคนะครับที่เป็นผ้ายันต์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าไฉสิงเอียะสีส้มรุ่นสองนะครับแล้วก็ผ้ายันต์โดยไฟโคโตฮูนะฮะรุ่นหนึ่งนะฮะที่เป็นแบบย้อนยุคนะครับผมขออนุญาตของงดแจกก่อนนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับและเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งในเดือนอ่าสิงหาคมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะครับช่วงนี้ก็เลยขออนุญาตของงดแจกก่อนนะครับเพราะบางทีมีท่านท่านลูกศิษย์นะครับท่านกัลยาณมิตรนะครับประสานมาทางกล่องข้อความนะครับเพื่อเรียนถามถึงผ้ายันย้อนยุคที่ผมเป็นคนจัดสร้างนะครับว่ายังมีแจกอยู่ไหมอะไรต่างๆผมก็เลยขออนุญาตแล้วเมื่อวานก็เลยลงในเพจของผ้ายันผมนะครับขออนุญาตของงดแจกชั่วคราวก่อนนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับและเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งในเดือนสิงหาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยปราศจากการขอรับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ